กวาดถนน
ตักน้ำหดต้นไม้อยู่นำแม่ตะเคียนนอนนำแม่ตะเคียนซุมื้อซุเว็น
ครับ
บ่มีไผเห็นความดีข่อยเลยก็ยังมาให้ข่อยอยู่ว่าข่อยมือถือสากปากถือศีลข่อยจะซื้ออีหยังโอ้
<laughs>
ยบ่ได้โตนสาดแล้วยามมื้อเช้ามาก็ตักน้ำไปอาบแม่ตะเคียนก็ว่าข่อยสร้างภาพ
บ่
สร้างอีหยังข่อยเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว
เห็นมาก่อนก่อนหน้านั้นเนาะ
อ้อ อาบน้ำแม่ตะเคียนโอ้อาบน้ำแม่ตะเคียนแล้วข่อยก็ตักน้ำหดน้ำแม่ตะเคียนก็ตักน้ำแต่อยู่ข้างใต้พุ่น
ครับ
มองสะพานสะพานอีหยังอันอันสะพานอันปล่อยปลาปล่อยอีหยัง
อืม
ก็ว่าเบิ่งข่อยเนาะอยากหาแต่อยากด่าก็ว่า
ทำดีก็ได้ดีดอก เดี๋ยวเจ้า
แม่น ข่อยก็เรื่องกันเนาะก็ก็มาอยู่หลายเดือนน่ะสามสี่เดือนเป็น เอฟ ซี ลุงพล
อืม
มาก็เรื่องกันกับลุงพลป้าแตนแม่นเดี๋ยวตาข่อยข้างใกล้เพิ่นเป็น เอฟ ซี ซื้อเอารูปขึ้นก็ด่าก็ว่าข่อยอยากได้เพิ่นมาเป็นผัวก็เบิ่งแต่ภาพข่อยแน่เพิ่นสิเอาบ่อ้าไม่เอาก็บ่เอาดอกผัวข่อยก็มีอยู่
<laughs> เออ อา
ผัวข่อยเป็นจังซั่นดีแต่เด้อบ่ถิ่มบ่ปาข่อยพี่น้อง
แม่นบ่
เออข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยสิเอาอันอันมาอยากได้ลุงพลดอกเว้าไปก็กินไปจมไปจังซี่ล่ะอุ้ยบ่ละนายจะมาให้ข่อยอีหยังกะเดียกะดอ
<laughs> เออ
ข่อยบ่แม่นคนดังเนาะ
อา
อือเจ้าสวนสัตว์โอ้ยลืม
ผ่อนรถเดือนจักบาท
สาธุ
ผ่อนรถเดือนจักบาทเจ้า
ฮะ
ผ่อนรถเดือนจักบาท
ผ่อนรถข่อยเดือนละด้านเจ็ดพู้นน่ะ
อ้าว คือถูกแต่พันเจ็ด
เออ โอ้ยจะพันเจ็ดข่อยยังสิหาใส่บ่ได้อยู่พี่น้อง
เตี้ย
โอ้ข่อยลืมข่อยกินข้าวก็ลืมให้เจ้าป่าเจ้าเขากินน้ำ
<laughs> เดือนละพันเจ็ด อืม
ให้เพิ่นกินน้ำปั่นหนึ่งผู้เฒ่าผ้าเห็ดปู่ย่าตายายข่อยพาเฮ็ดยามไปซิดเบ็ดเขาไปในป่า
ครับ
อืมให้เขาไปในป่านี่ก่อนกินเขาวเพิ่นว่าให้เจ้าป่าเจ้าเขาเด้อให้พี่สางนางใหม่กินรักสมรักษา
อืม
ข้อยก็ฮู้จักความอยู่เห็นว่าก็ได้คนเฮาบ่จำเป็นต้องไปอั่นอันหาเอาลูกเอาผัวเขาดอกผัวข่อยนี่ก็เอาปานใดเบิดคืนเอาเบาบาป <laughs>
<laughs> โอเค
เออ
ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะโอ้
เว้าบาปข่อยอีหลีนี่
ครึ่งชั่วโมงกว่าเนาะ
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับ
เลือดไหล
นะ
ค่ะ
นี่ฮะ เจ๊เปิ้ลแกก็
อุ้ย
สนุกสนานเฮฮาไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่เห็นไหมกินข้าวก็กินไปจมไปนี่แหละ
นะครับ
อืม
กินไปจมไปอยู่ในป่าในเขาเนาะ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ
อืม